เขาเอายังหอดมาจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
เอาลองก็ดู
อ้าว
Oh my gosh.
อ่านมัน
ข้าวผัดกะละมังหนึ่ง
ผูกผัก
ข้าวผัดใส่แหนมบ่ลุง
Yes.
เอาตักตักจานใครจานมัน
ข้าวผัดใส่แหนมพี่น้องใส่กุ้ง
แหนม
แหนมก็มีแต่เทิงๆมันนี่แหละ
แหนมยังไงนั่นน่ะ
ข้างล่างไม่มี
จะเบิกอิหยัง
มาลามเดินตามน้ำมาก่อนค่ะมึง
กินปะ
และและเฮ้ย
เอาตักโลด
เตสีตาทำคำตาข้างหลุมแล้วแนมมันแนมสุกบ่ลงกี่
แหนมดิบ
ตักทางลง
ไม่ได้เทิงมันแล้ว
เออ ลุงห้อยหนามันซื่อๆ
ห้วยหนังยังไป
อยากให้ฉันกินเองตัวดิบนี่
ตัวดิบนะครับมันสุกบนแห้งหนังหมู
กินแล้วแน่เอาไปเปิดเลยกินไปแล้วคือจะกินแต่กับผัก
กินปะ
มาเด้อพี่น้อง
นี่เด้
กินข้าวผัดนำกันมื้อนี้
ย้อยเนี่ยย้อยเนี่ย
มาอีลอยได้ค่ะ
เออเออเออนั่งตักนั่งตัก
กินหยัง
นั่งบ่จอยหังกระตื่นพี่น้องเออ
หยัง
น่าอร่อยนะกระตื่น
อากาศมันร้อนแน่ เราก็ตื่นอารมณ์บ่ดี
อร่อยจังเลย
เมฆเริ่มไล่มันได้นี่
อืม
บ่ายมากกัน
มากับไข่มาแล้วเนี่ยยังมากับไข่อยู่
อร่อย
ฝนนะ
มากกับใครกับบ่มีคนจะมาลงกะบอกเด้อ
ลกเองสิไม่มีก็ลกเองไอ้รอดจะให้มันรู้ไปสิ
เอาบอกมันไม่ให้เลย
บ่งบ่พอบ่ ดีบ่ง
อ๋อแหละ
เอาบอกไม่บอก
ไม่ใช่
ไปไสอีกล่ะ
เอาดู
อ๋อ
นี่หน้าบ่วงอีเอื้อยโอ้ย
หกสามสองห้าสามเก้า
อา อย่าไปตากแดด คันสิไปเอาก็ไปโลด <laughs> ยังกะติกร้อน
นี่แหละ
อากาศร้อนร้อน
ไปแหละบ่ายโมง
วานนี้ก็แนวนี้แหละบ่เลยบ่ตก
ว่านนี่มันเลยใส่
วานนี้ก็ร้อนแนวนี้แหละว่าก็บ่ตก
ฮ้อนแดด
เจ้าคือว่าไม่ได้กระตุกคือ
ตกในไสบ่ตก อันนี้ก็มื้อนี้ก็ร้อนร้อนก็สิคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
อืม แซ่บ
จักแม่นหยังปีนี้
แซ่บบ่
บีบมะนาวใส่
เออไก่มันย่างกินเด้อไก่เอ้ยมันย่างกินอะไรก่อนนะไก่เด้อไปรับจ้างกันเนาะโห
คันอยากสมก็บีบมะนาวใส่ มัมมัม มัมมัม
ร้อนก็ไปแล้วสิเฮ็ดแนวใดซะ
อ้า ไก่ขึ้นมา ไก่ไก่เลยนะนี่นะมันขึ้นมากับปลาดำเลยให้มันกินนี่
สองมื้อแล้วบ่กินข้าว
ง่าย
แต่เก่ากินหลาย
คันลงมาสู่
ปลาตัวแดด
ตัวมากินฉันกินเอง
ดำนาแต่ละเงา
ฉันชอบกุ้ง
ไปซะเอ้ยผู้เข้าผู้โลด ทางในพู้
จะว่าไก่แม่ลูกอ่อนตากแดดบ่จัก เนาะ
คือบ่เข้าทางในโลด
ไม่ใช่กระสอบปุ๊บ
อืม
อาหารเที่ยง
มื้ออื่นจะปล่อยมัน
มีเลยบ่เค้กเขาไปเอาเลยบ่
ไข่ในคอกนะฮะแม่มินเอามาต้มกันโลด
ห่างนะ
มันบ่ผักแล้ว กลับไปขี่ใส่เต็ม มันเยอะเกินไปแล้วไก่กับเราน่ะ
ไข่สะไข่ทราย
เราไม่ได้ดูแลนะฮะ น้องลาย
มาเข้ามากินกันอะไร
มามาเขาก็กินเพราะว่า
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เอาตัวไหนลูก
อยากอันไหน
แตง อืมอ่ะ
เรียกแต่
ปะปะปะคันบ่กินไป ไปบ่
แต่ก็บอกว่า
ไป
มันลงได้
ไปไปหาอีก
มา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 
เอา
อ่ะ ฉันจะกินเองฉันไม่กินเองเอามาพอป่ะ
บอกไป
อืมไป เอาตัวไหนใส่ลูกเอาเอากระพันเอาไม่ตั้งเนาะ ตั้งไม่ให้ร้อยบ่ ตั้งไม่ให้ร้อยบ่ ตั้งจุ ว้ายฉันเจอกุ้งอีกแล้วเอี้ย อืมทำไมมามันหมานแท้ จองฉันนี่
ที่ว่าคือ
เธอไม่ได้เขาจะมาลงอากาศค่ะ
ครับฝนตก
โอ้ย
มันไม่น่า
มันบ่ได้มีน้ำ
อืม
เอาไปจะดู ดูมาใกล้
ท่านหยุดพ่อกระเทิน
ดูดมันยังไหม
ไปไปอีกได้อีกเลย
ถ่ายจนมันตก
เนาะห้องดำทางนี้เหรอน้องพายุพูด หิวบ่เลยนี่
กินอีกแล้ว
บ่น้ำน้องพี่ภาษาทุกค่ะ
โอ้จากน้ำใช้สีไรลง
กินเยอะกินเยอะ
ต้องมารับไปอันนี้
มา
อันนี้
มัน
สบายดีพี่น้อง
เรียกว่าเพียพูดแล้วเอาเบิดเลยวะ ปากกว่าว่าจะกิน อร่อยนะ ยำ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  เอา
กี่ดอกหาสิบพัน
เอาวะ
ที่ห่ออยู่ดอกประมาณร้อยโต
เอาหยังสรุป
นี่แหละ ซื้อมารอบสอง
อ๋อบ่กินก็บ่กิน
อืม
บ่กินก็บ่กิน
ฉันรู้ว่าเธออยากอะไร
เบียร์อาหารจะสิกินหยัง ในตู้ก็มีแต่หมู
เป็ดก็ยังทั้งสองโต
เป็ดไปจ้างอยู่นา กิน
ลาบเอา
เนาะ บีบมะนาวใส่น้ำ
อ๋อตูบตัวนี้งอด
อืม
เนาะ
ตัวน้องใคร
ตัวนั้นไข่กว่า
ไม่ใช่ยังกินเลย
เออมันไม่อัน
มันห่อนปูน เบิ้งมันไม่ค่ะ อยากไปไหนไหม ใส่สีนะ ที่ได้เลย ห้องไปเอามากิน ไปเอามากิน บ่ไก่ดูน้ำใส่ไก่บ่ เอาปะนี่นี่เอา
มันเละบัดนี้เข้าไปหาแส่ตู้
ได้ปะ สีแก่แกงกินกิน
อืม
เออข้างมาแล้ว
บ่ได้แล้ว แช่ตู้เย็นพวกนี้
บ่เอา เอานี่ลูกเอานี่
เอาก็เอามากกับยังเก่า
ว่ามันแสบไปสิ
เออคำมัน
มือเลย
มันนี่มันเละ
เย็นเลย
กันกินน่ะกินตอนมันเย็นโลดเนาะ
น้ำมันเปื่อยเบิดนี่นะ
แล้วเอาไปแช่แข็งแล้วบัดนี้แล้วเคยอายมันก็เหี่ยวนะ
กิมจู
แล้วแต่แค่น้ำใหม่นะ แต่แค่มาเสียดายน้ำใหม่เลย
มาแม่มึงนะเอาบันถิบเลยเด้อ กินมึงเผาไว้เนาะเปลืองถ่านซื่อ
ตอนใหม่ก็แล้วกันโล
ข้างใหม่แล้วกับ ปลาไปเลย อุ้ย
หลวงมันก็มาเยอะแยะ
แม่น้ำมนต์เขาไปกินนั่น
ได้ตัวเดียว
โอ้
ลางจืดเบิด
สามผม
อ้าว
ไม่เอา ตามไปเอา
เดี๋ยวไม่มีแต่อยู่เทิงไม่อยู่มันมีแบบ
ยังคือ ไม่ทันด้วย ไปไปละพาไปไป
สามสอง รู้สั่ง
ปิ้ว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 เลยเด็ดอ่ะ ป้าแม่สิพาไปเบิ่งกัน อ่ะ
เป็นแล้วถูกไปปะ
โอ้ยเหนื่อยสัตว์
เอาหนัง
สิโจดเองบ่
เอาบ่
โจดเองบ่
มามาปอตาให้เนาะ
เออ
ป้าโต
อืมลาบสิไม่ใส่สูโอ้
เอา
โจดเอง
ช่วยน้าเนี่ยเจ้า
เอาไปเลยจ้ะ
แต่ปากด้วยปากด้วย สี่สี่สี่
ไป
กินน้ำเย็น
อืมแกงเยอะ เราเป็นคน มาถ่ายเองเป็นอยากถ่ายเอง
อืม
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เลย อืมยามเรียนอยู่ไผอ่ะ อืมไปไปเอาไปเอาไปไปที่โรงพยาบาลไปเอาไป มีกูกับมีค่ะดังกล่อง อารมณ์บ่จอยได้คนหลอกนี่ หัวนอนสองชั่วโมงยังอาปากว้า อ่ะอ่ะ บ๊ายบายปะลุงก่อนสั่งก่อนสิไป เถียงกับลูก ปิ้ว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  หลบสารอีเอ้ย หลบที่หลบที่ มาเบิ่งดูเห็นไผเนี่ย เห็นไผเนี่ยเห็นไผเนี่ย มีจะคนลูกมีจะคน
ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบาย
โอ้มึงยังหลาบมึงยังหลาบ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 บ่
ลาดเบิ้งลาดเบิ้ง
เสียบเด้อ อีบอ